โลกาธิปติสังหัมปติกัตอัญชลีอภิวลังอยาจตา สันติตาปรชมาชาติกาเทเสตุธัมมังมนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโร มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทาหาราจามหันตาจา เยภาลาเยจาปันติตา สัพเพมาจุวสังยันติ สัพเพมาจุปลายานันติ ธรรมีกาถาณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาถึงสัจธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จ พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับสติปัญญา ของท่านบรรดาศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อันมานั่งในสโมสรศาลาบำเพ็ญบุญข่วงแก้วอารามสถานตัตตินี้ อาตมาภาพ ในนามของพระสงฆ์ผู้สืบทอดจรรโลงพระพุทธศาสนา จะได้น้อมนำเอายังพระธรรมเทศนาธรรมโอสถ อันมีรสชาติกว่ารสใดๆ มาเป็นอาหารใจ แก่บรรดาศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ได้เข้าอกเข้าใจ อิ่มเอิบใจในสัจธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า การว่าบรรดาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังแล้ว ให้ได้ใคร่ควรพิจารณา ด้วยสติปัญญาอันแจ่มแจ้ง ที่ได้เสียสละเวลาการบ้านการจองการเฮือน ปากันมานั่งฟังเทศน์ในค่ำคืนวันนี้ เพื่อให้เกิดเหตุแห่งพละอานิสงส์ กำจัดโมหะความลุ่มหลงเสียได้ ดังพระบาลีพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า สุสโสสังระพเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ในค่ำคืนวันนี้ท่านบรรดาเจ้าภาพแม่ครูวันธนาสุพินิจพร้อมกับด้วยลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องสัมพันธวงศาทุกท่าน ได้มากราบอาราธนาเอาอย่างท่านพระครูอาทรสังวรคุณ ท่านเจ้าอาวาส วัดบันต่อของเฮาเฮือมาเป็นองค์แสดงแสดงพระธรรมเทศนา แต่อาตมาภาพได้รับ ฉันทานุมัติจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพื่อมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเป็นตนแทนท่านหลวงพ่อ ก่อนจะเข้าศาลามาเตรียมเนื้อเตรียมตัวฮึดใจสู้จัดดี เพราะศรัทธาญาติโยมบอกว่าตุปีจันอยู่วัดนาติจะฮัดเตธรรมบรรยายเมื่อใดก็มาไล่โผดโลกมาไล่โผดโลกเมื่อใดจะจ้างสักเตื้อไอ้นะ อาตมาก็กันหัดเอาสุดแรงวันนี้หลวงพ่อสั่ง ฮะหัดเอาหนักกว่าจะได้ ฮึดใจสู้จัดดี เข้าศาลามาโอ้เข้าปออ่อนศรัทธาญาติโยม หันองค์แสดงพระธรรมเทศนาองค์ธรรมกถึกของจังหวัดเชียงใหม่นั่งอยู่บนอาสน์ ท่านอาจารย์พระมหาอำนวยวัดพระสิงห์ อาตมาหันใส่เข่าปออ่อนเกือบเกือบเตียวขึ้นธรรมะก็มาได้ แต่พอเป็นอย่าง ก็ถือว่าเป็นคำสั่งสอนขององค์พระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่อาตมาภาพนี้ได้รับเป็นตนเมตตาได้มาเทศเทศนาในค่ำคืนวันนี้ ก็พอให้สมควรแก่เวลา บรรดาศรัทธาญาติโยมบางผู้บางท่านก็เดินทางมาไกล ก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางปิกบ้านมาจองก็ค่ำก็มืดช่วงนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วเวลามันก็มืดไว ถ้าเป็นศรัทธาบ้านต่อตึงมดตึงคนนั่งในเต็นท์ในศาลานี่อาตมาจะเตะยาวๆเหมือนเจอเหมือนอันเจ้าจูจกตุลุงขมูลเตะวันก่อน อ่าสิบโมงป่ายข้าวต้ม ข้าวพอกป่ายังไม่ได้เลี้ยงเตื้อ ถูกได้เลี้ยงกลางค่ำนะอันบัลลงสักเตื้อ วันนี้หวังว่าคงบ่มีอาตมาภาพจะใช้เวลาให้พอสมควร จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์โสติผลกับบรรดาศรัทธาญาติโยมเฮาทุกท่าน ในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นคืนที่สองของการตั้งบำเพ็ญของกาลกุศลศพของพ่ออุ้ยมาต้นเงินที่ได้ล้มหายตายจากจากลูกจากหลานจากพี่น้องไปจากศรัทธาจากพระสงฆ์องค์เณรวัดบ้านต้อเฮา ฉะนั้นแล้วเจ้าภาพก็คือแม่ครูวันธนาสุพินิจพร้อมกับด้วยครอบครัวลูกหลานทุกท่าน ได้มาเป็น เจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธา อย่างที่ว่า วันนี้จะทำให้เกิดประโยชน์นักที่สุด ในฐานะที่เป็นพระสงฆ์เข้าศาลามาเข่าอ่อน <laughs> แต่ยังดีหน่อย หันกาต้มน้ำกาชาบตั้งอยู่สองหน้านี่ ฮึดใจสู้ให้หน่อย <laughs> เพื่อจะถวายบ่ถวายบอกว่าฮึดใจสู้ให้หน่อยหวังว่าคงได้ หาศรัทธาญาติโยมอันนี้ก็อู้เอาม่วน ในวันนี้ ท่านบรรดาเจ้าภาพได้มาตั้งจิตเจตนาให้เป็นกุศลได้มาให้เป็นเจ้าภาพ ในค่ำคืนวันนี้อาตมาภาพ ในฐานะพระสงฆ์องค์เณรวัดบ้านต้อก็ขอแสดงความเสียใจ กับแสดงความดีใจกับบรรดาลูกหลานของพ่ออุ้ยมาต้นเงิน ที่แสดงความเสียใจนี้ก็คือว่าได้ล้มหายตายจากพ่ออุ้ยมาต้นเงินผู้เป็นมหาอุบาสก ของวัดบ้านต้อจำศีลกินตามมาตั้งแต่ปีใดปีเบามา ในเมื่อชราภาพเพิ่นก็มาได้มาวัดมาวารักษาตัวอยู่ที่บ้าน บางทีบางท่านลูกเต้าเหล่าหลานอู้เมื่อฟังหันตู้เจ้าเตะทำหน้าโทรทัศน์ทีวียังยกมือไหวนี่ อันนี้เป็นมหาอุบาสกอุบาสกที่ดี อันนี้อาตมาภาพพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรแสดงความเสียใจตัว ที่แสดงความดีใจนี้ก็คือว่าหันศรัทธาญาติโยมมา มาร่วมกัน อุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ไปหายาปอวิมาต้นเงินกันนักกันหลาย ตั้งในเต็นท์สักกี่เต็นท์ก็เต็มหมดในศาลาก็เต็มตามปกติแล้วในศาลาบ่มีไผนั่งมีแต่ตุเจ้าปออาจารย์พระเณรเท่านั้นวันนี้มานั่งกันนักกันหลายก็ภูมิใจดีใจกับบรรดาตั้งเจ้าภาพตัว ที่หันแขกผู้มีเกียรติมาร่วมกันนักกันหลาย การแสดงพระธรรมเทศนานี้เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหายางปอวิมาต้นเงินที่ได้ล้มหายตายจากไป เขาถือว่าเป็นประเพณีจาฮีตประเพณีของเจ้าพุทธเฮา ที่เฮาได้สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล เจนปู่ม่อนตายายเป็นจริยวัตรสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นประเพณี ที่สืบทอดไปถึงวัฒนธรรมที่หมู่เฮาเจ้าล้านนาเฮาจะต้องยึดติด จะต้องยึดถือเป็นจาฮีตประเพณีมาจนถึงวันนี้ เพราะว่าคนที่ล้มหายตายจากไปคือปวิมาต้นเงินนี้ยามเปิ้นมีชีวิตอยู่เป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงบ้านเหนือบ้านใต้ไปเหี่ยวไปเวียนหาปวิมาก็ต้องเอาข้าวต้มขนมเอา ลูกส้มของหวานมาสู่กันกิน อันนี้ เป็นความมีน้ำจิตน้ำใจของพ่ออุ้ยมาต้นเงินเปิ้นว่ามีขนมก็แบ่งกันกินกันทานมีการมีงานก็ต้องช่วยกันทำ เมื่อถึงแก่กรรมก็ต้องช่วยกันนำไปเผาไปฝังในป่าช้า อันนี้เป็นประเพณีจาฮีตของเรา ประการที่สองเพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ไปหากับผู้ที่ล่วงลับไป เป็นผู้ที่มีความ กตัญญู เฮาเป็นลูกเต้าเหล่าหลานเฮาก็ต้องรู้ถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อปวิมาต้นเงิน เพราะว่าปวิมาต้นเงินนี่เป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจที่งามเฮาก็ต้องมีความกตัญญูรู้คุณตอบแทนเปิ้นไป แม้กระทั่งถึงแม้ว่าปวิมาต้นเงินจะแบ่งข้าวต้มซักบวย ข้าวสวยซักทัพพีให้หมู่เฮาได้กิน ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญมีกุศลที่หมู่เฮาจะต้องตอบแทนบุญคุณกัน สามมุ่งหวังให้ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปสู่สุคติสัมปรายภพที่ชอบ เฮามากันนักกันหลายเฮามารวมใจเป็นหนึ่งเป็นเอกะเดียวเพื่อน้อมอุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้กับปวิมาต้นเงิน สี่ถือว่าผู้ตายวายชีวาไปนั้นเป็นผู้ที่สร้างคุณประโยชน์คุณงามความดีไว้ กับวัดกับวากับบ้านกับโรงเรียนกับชุมชนกับประเทศชาติ และถือว่าหมู่เฮามาในวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับท่านบรรดาเจ้าภาพ ที่ได้จากได้สูญเสียพ่อผู้เป็นที่ฮักไป เฮามาในที่นี้ถือว่าเฮามีน้ำใจ ได้มาเอาน้ำใจ กับลูกเต้าเหล่าหลานถ้าเอาแล้งน้ำใจทุกสิ่งทุกอย่างก็สูญสิ้นไป ขาดน้ำทุกสิ่งก็ขาดใจ ถ้าเฮาขาดน้ำใจทุกสิ่งก็ต้องขาดสูญ อันนี้ถือว่าเฮาทุกคนเป็นเพื่อนเป็นมนุษย์ด้วยกัน เป็นการช่วยเหลือสังคมเป็นการช่วยเหลือสงเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน บ่ว่าจะเป็นคนมากดีมีจนอย่างใดก็ตาม คนจนคนรวยบ่จ้าก็ม้วยมรณาไปสู่ป่าจ้าเหมือนกัน ศรัทธาญาติโยมสาธุชนเฮาทุกท่าน เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ที่เกิดมาบ่ว่าจะเป็นแม่ยิงบ่ว่าจะเป็นพ่อจายบ่ว่าเป็นเจ้าเป็นนาย ก็ต้องตกอยู่ในสัจธรรม แห่งชีวิต อันพระบรมพิศาสดาเจ้าได้ทรงตรัสเทศนาไว้ บ่มีไผเลยแม้แต่คนเดียวที่จะมี อิทธิปาฏิหาริย์ผ่านพ้นมัจจุราชนี้ไปได้ ฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงสอนให้หมู่เฮาทั้งหลายให้เผชิญกับความจริง บ่ประมาทลืมตัว ให้ระนึกกึดถึงมรณานุสติอยู่ตลอดเวลา ครั้นเมื่อ อาตมาภาพ ได้ไปแอวบ้านโยมป่อชะอวมสุขพินิจ โยมป่อชะอวมสุขพินิจจักได้สอน จักได้อู้ได้เอ่ยให้ฟังว่าท่าน ทุกวันนี้โยมป่ออยู่บ้านมีทุกลมหายใจหายใจเข้าหูหายใจออกก็หู ละนึกกึดถึงมรณานุสติอยู่ตลอดเวลา เฮาระลึกกึดถึงความตายอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า โยมป่อ ชะอวมสุขพินิจท่านมีชีวิตอยู่ท่านเตรียมตัวก่อนตายศรัทธาญาติโยมจะหันได้ตามตาลปัตรที่อาตมาปั่นสินตะกี้ อันนี้เป็นตาลปัตรของโยมป่อชะอวมที่เปิ่นได้ถวายไว้กับวัดบ้านต่อ เป็นตาลปัตรมรณานุสติเตรียมตัวก่อนตายถ้าเป็นหมู่เฮาตั้งหลายบางคนบางท่านบ่กล้าเนี่ยบ่กล้าตานกัว แต่โยมป่อชะอวมนั้นคำมีชีวิตเปิ้นบ่กัวเปิ้นโหสัจธรรมแห่งชีวิต ก็เลย สร้างตาลปัตรนี้ถวายไว้เพื่อเป็นมรณานุสติให้หมู่เฮาตั้งหลายได้กึดได้หันได้พอได้ใจไปเป็นตัวอย่าง มรณานุสตินี้ มีคำบทกลอนบอกว่านึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันผู้การ ทำให้หานหายสะดุ้ง ไม่ยุ่งใจ อันนี้เป็นบทกลอนของมรณานุสติ ที่หมอเฮาทุกคนทุกท่านจะต้อง ละนึกกึดถึงอยู่ทุกลมหายใจ จะบ่ได้หลงไหลใฝ่ชั่วมกมุ่นอยู่ในความ อ่าเพื่อกลัวแต่กิเลสตัณหา ที่ถูกความบ่ฮู้ เฮาฮ้องว่าเป็นอวิชชาที่เข้ามาครอบงำ ปิดบัง มืดมิดบ่ฮื้อสติปัญญาเฮานั้นได้ ลอดหูหันแจ้งได้ ถึงตัวบ่ตายก็เหมือนกับตายทั้งเป็น เพราะว่าความตายไปจากคุณงามความดี กายกรรมก็คือการกระทำทางกายนั้นก็บ่ดี ชอบบุกชอบตี ข่มเหงรังแก สัตว์มีชีวิตมนุษย์ด้วยกัน วจีกรรมการกระทำตามปากชอบติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เอาดีใส่ตัวเก่าเอาชั่วให้คนอื่นจี้คนอื่น นิ้วเดียวเข้าตัวเก่าสี่นิ้ว ดังคติเจ้าบ้านโบราณกาลคนเฒ่าคนแก่เปิ่นได้บอกไว้ว่า โตดตัวเต้าจ้างอ้างว่ามีไหน โตดเปิ้นเต้าให้ขุดคุยหมดเสี่ยง อันนี้เป็นวจีกรรมชอบติฉินนินทาเจ้าบ้าน ถ้าเป็นมโนกรรม ก็คือความคิดอาฆาตพยาบาท มาดร้าย พยาบาทจองเวรในหมู่มนุษย์ปุถุชนเฮาตัวกัน ส่วนมากแล้วอาการที่อาตมาได้กล่าวไปนี้ทั้งสามประการ จะมีกันเกือบทุกคน เพียงแตกต่างที่ว่าแต่ละคนนั้นมีนักมีน้อยบ่เหมือนกัน มีบาลีบทหนึ่งที่ได้กล่าวไว้ว่า เยปมัตตายะถามตา แปลได้ใจความว่า คนผู้ที่ประมาทก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้ว มีชีวิตอยู่ ยืนยาวตั้งร้อยปี ก็บ่มีไผยกย่องสรรเสริญ มีแต่คนประนาม มีแต่คนเหยียดหยาม มีแต่คนรังเกียจ คนทั้งหลายก็บ่อยากจะเข้าใกล้ บ่อยากจะคบค้าสมาคม กับคนประเภทนี้ ก็ พลอยทำให้ล่มจมงมงาย เสียความมีสง่าราศี เมื่อศรัทธาญาติโยมสาธุชนเฮาทุกท่านถ้าเฮามาอู้ถึงเรื่องงาน ที่ฮอตฮิตที่สุดในปัจจุบันในยุคสมัยนี้ ก็คือ งานคนที่ไปบอกกับหลับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้น ตามที่ศรัทธาเฮาหันตามติดตรปัตรพระ สงฆ์องค์สามเณรจะได้สวดอภิธรรมนั้น อันนี้เขาว่างานที่ฮอตฮิตที่สุดใน สังคมปัจจุบัน ฉะนั้น งานเหล่านี้เมื่อเฮาอู้ถึงความตายแล้ว ตึงป่นตึงตัวตึงเจ้าตึงข้าตึงตุเจ้าเตะตึงศรัทธาญาติโยมป่อน้อยป่อหนา ก็ต้องอกสั่นขวัญหายกันเหมือนกันผู้คน เพราะว่าวันหนึ่งนั้นตัวเฮาเองจะต้องตาย บ่ใจว่าไผ่ตายศรัทธาญาติโยม บ่เดี๋ยวนี้เฮาหันเปิ้นตายนอนอยู่ในร่อง และคนทั้งหลายเขาก็บอกว่าคนตาย ส่วนมากแล้วเขาจะเปลี่ยนว่าคนตายนั้นเป็นทรัพย์อัปมงคลเขาฮ้องว่าผีตาย ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ก็พึงปรงตก ว่าสักวันหนึ่งนั้นเฮาก็คือผี วันนี้เฮาเป็นมนุษย์สักวันเฮาจะต้องเป็นผี เพียงแต่ว่า บ่ฮู้ว่าวันไหนเดือนใด ปีใดวันใดยามใดต่ออัน เฮาจะเปลี่ยนสรรพนามจากพระจากสามเณร จากนายจากนางจากเด็กชายเด็กหญิงจากพระท่าน จากท่าน ก็ต้องเปลี่ยนเป็นผีกันทั้งนั้น สรุปแล้วศรัทธาญาติโยมในเรื่องความตายนี้ เมื่อเฮาถึงคิวแล้วพ่อแม่จะอ้อนวอนลูกหลานยกมือไหว้ ว่าขอบ่ให้ตาย อันนี้เป็นไปบ่ได้ เหมือนพ่ออุ้ยมาต้นเงินเมื่อจะถอดจิตออกจากร่างไปลูกเต้าเหล่าหลานมา ล่ำมาฮ้องมาให้ กอดอยากให้พ่อนี้คืนมา ว่าขออีพ่อฟังตายเถอะขออยู่แห่งสักสองปีสามปีอันนี้เฮาก็ว่ามาได้ เพราะเป็นสัจธรรมของชีวิตของเฮาแล้ว ถึงแม้ว่าพี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้จะอุทธรณ์ก็ช่วยมาได้ในเรื่องความตาย เฮาจะแก้ไขเฮาก็สายเกินแก้ไปเหียแล้ว เมื่อเฮามีเงินมีทองก็ได้แค่เตียงพยาบาลโรงพยาบาลเต่าอันหรือว่าโรงหมอเต่าอัน บางคนทุกข์ทรมานศรัทธาญาติโยมเป็นแรมเป็นเดือนเป็นปี กว่าสรีระยนต์ร่างกายของเฮานี้จะดับขันธ์ไป เมื่อขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเฮาฮ้องว่าขันธ์ห้า ดับทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เปลี่ยนแปลไปหมด เลิกความเป็น เลิกความเมเลิกความเป็นสมมุติ เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนนาย เปลี่ยนพระเปลี่ยนครูบาอาจารย์เปลี่ยนดารา เปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ตายเป็นผีก็จบสิ้นไปให้หมด เฮาจะหาตัวหาตนที่ไหนบ่พบ เฮาก็ในที่สุดเฮาจะต้องกลายเป็นเศษผงธุลีขี้เต้า ในเชิงตะกอนไป หมดสมมุติหน้าที่ การตายนี้จึงเป็นที่สิ้นสุดของมนุษย์ปุถุชนเฮา การตายเป็นที่สิ้นสุดของกิเลสปัญหาตัณหาร้อยแปด หมดสิ้นไป หมดสิ้นปัญหาก็บ่ต้อง นำมาเครียดบ่ต้องดิ้นรน บ่ต้องมายื้อแย่งแข่งดีกับไผต่อไผไป เฮากลับจะมีชีวิตที่สงสารอินดูเมตตากรุณาต่อคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เฮาจะต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิตไปศรัทธาญาติโยมไปจนถึงกว่าวันนั้นจะมาถึงเป็นวันของเฮา ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายยิ่งในโลกปัจจุบันนี้อาตมาว่าพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ยินข่าวตาม รายการวิทยุได้หันภาพตามรายการโทรทัศน์แทบทุกวัน ที่คนเฮาทุกคนถูกกดดัน ในการดำรงชีวิตในการอยู่กินในสังคมปัจจุบัน อึดอั้นตันใจรุ่มร้อนใจ ชิงด่วนลัดคิวไปสู่โลก ภายภาคหน้า เมื่อถึงกำหนดแล้วถึงกาลเวลาแล้ว เช่น บางคนบางท่านกินยาเบื่อตาย บางคนบางท่านผูกคอตาย บางคนบางท่านยิงตัวตาย สารพัดอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆแต่ถึงอย่างใดก็ตามเฮาต้อง กึดเฮือซึ้งกึดเฮือดีๆ เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมของธรรมดาอยู่ กับมนุษย์คนเฮา เป็นสภาวะคู่กับเป็นสภาวะที่คู่กัน มีเกิดเฮาก็ต้องมีตาย เกิดขึ้นได้แบบนี้ทุกคนสบายใจศรัทธาญาติโยม หมดความกังวลบ่ ปฏิเสธ บ่ฮับฮู้ ในเรื่อง ที่อาตมาภาพได้กล่าวมา มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีสว่างก็ต้องมีมืด มีได้ก็ต้องมีเสียเป็นของคู่กัน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีคนจำพวกหนึ่ง พอมั่งมี สีสุข มักจะลืมความทุกข์แต่กลัวความตาย แต่มีคนจำพวกหนึ่ง ยากจนข้นแค้นบ่มีกิน ยากลำบากแต่อยากจะตาย อันนี้มีสองประเภท อย่างใดก็ตามเอาเถอะศรัทธาญาติโยม จะยากดีมีจนก็บ่พ้นจากความตายสักคน สมกับข่าวกรสอนใจของคนเมืองล้านนาเฮา ได้เขียนไว้ในตำราต่างๆที่หมู่เฮาบางท่านจะได้อ่านได้พบได้ปะกัน เปิ้นได้เขียนไว้ว่า คนเกิดมาแล้วบ่แค้วเป็นผี คนจนคนมีเป็นผีทั่วหน้า เกิดมาเป็นคนทุกหนแห่งล่า บ่มีไผนาล่วงพ้น อันนี้เป็นความจริงสัจธรรม ที่คนโบราณเปิ้นเขียนไว้ ฉะนั้นดังพุทธสุภาษิตที่อาตมาได้ มุขปะทะไว้เป็นเบื้องต้นว่า ทะหลาจะมหันตาจะ เยพาเลเยจะปันทิตา สัพเพมัจจุวสังยันติ สัพเพมัจจุปรายนา แปลได้ใจความว่า คนหนุ่ม คนแก่ คนโง่ คนฉลาด ย่อมจะไปสู่อำนาจแห่งความตายด้วยกันทั้งนั้น ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพ อยากจะให้ศรัทธาญาติโยมเอาทุกท่านที่ได้มาร่วมกันตั้งบำเพ็ญก่อนกระกุศลศพในวันนี้ ได้ เร่งรีบสร้างคุณงามความดี สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์โสติผลให้กับชีวิตของเรา เพื่อให้เกิดความสุขกายสบายใจ เมื่อเกิดความสุขกายสบายใจแล้วเราฮ้องว่าเป็นบุญ ให้เลิกละ ยังสิ่งที่เป็นอกุศลหรือเป็นบาป บุญนี้ศรัทธาญาติโยม มีสภาพสุขกายเย็นใจ สดชื่นเบิกบาน เกิดจากการบำเพ็ญทาน ศีลสมาธิเจริญเมตตาภาวนา จะนำพาเราไปสู่สุคติ อันนี้เราฮ้องว่าเป็นบุญ ส่วนบาปนั้น มีสภาพเร่าร้อนเผาผลาญจิตใจ ใฝ่ชั่ว ในเมื่อเราทำสิ่งที่บ่บริสุทธิ์ ก็จะนำพาเรานั้นไปสู่ทุกขติ ในสัมปรายภพใด ท้ายที่สุดก่อนที่อาตมาภาพจะจบแสดงพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพก็ขออาจอ้างเอา อานุภาพของคุณพระพุทธ อานุภาพของคุณพระธรรม และอานุภาพของคุณพระสงฆ์ จงมาปกปักรักษาคุ้มครอง บรรดาศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เฮอมีอายุมั่นยืนยาว เฮอมีวรรณะผิวพรรณผ่องใส เฮอมี ความสุขกายสบายใจ เฮอมีพละกำลังที่เข้มแข็ง และขอเฮอหมู่เฮาทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานเฮอเป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกะ รวมจิตรวมใจ ขอส่งดวงวิญญาณ ของพ่ออุ้ยมาต้นเงิน ผู้ล่วงลับไป เฮอไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพโลกหน้า ตามคติวิสัยจุเยี่ยงจุภกา เทศนามาพอสมควรแก่เวลา อาตมาภาพ ก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุสาธุ กับ ทุกท่านใดสดับรับฟังการ แสดงพระธรรมเทศนาโดยพระสมุห์ธรรมรงเดชอภิญาณสังวโร กับ
ที่ไม่ได้เขียน
จบจากวัดมันก็จบลงแล้วนะครับ กับพิธีกรเองก็เดาว่าวิสอดพบ กับปกติก็จะมีการเทศแบบพื้นเมืองในพระพระคัมภีร์ใบลานแต่วันนี้กับอนุโมทนาสาธุกับเทศแบบบรรยายกับได้คติสอนใจอย่างดีแท้ๆนะครับทุกคนก็ขอสาธุเอานะครับไปสืบ